สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมได้ เนื้อว่านหลวงปู่เจียม เป็นขนาดใหญ่นะครับ เนี่ย ขนาดใหญ่มาให้ชม ผมไม่แกะออกแล้วครับ ขี้เกียจใส่คืนเผื่อได้ส่งหาลูกค้า อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ งานมือนะครับ สร้าง 1,199 องค์ เป็นของหลวงปู่เจียมเป็นปี 48 นะครับ ใหญ่ห้อยในบ้านพอดีเลย เป็นเนื้อนะครับ เป็นผงงานปั้นมือนะครับ แล้วก็เขียนด้วยลายมือของ คนจัดสร้างเมื่อปี 48 นะครับ มาลงเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่ไม่อยากดึงออกครับเนี่ย เดี๋ยวเวลาส่งงานให้ลูกค้าเดี๋ยวพังเดี๋ยวส่งหลวงปู่ให้ลูกค้าพัง ชมอย่างนี้ไปก่อนครับ พี่ๆอันนี้งาน 48 นะครับ งานมือเนื้อว่าน สร้าง 1,999 องค์ ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่เจียมหลวงปู่หง หรือหลวงพ่ออะไรที่ผมลงทัก ID Line ได้เลยนะครับ 0843243368 หรือหลวงปู่เฮงหลวงปู่อะไรสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางใครสนใจทักมาได้เลย โอนตังเสร็จส่งของ มีของให้ตามรูปภาพที่เราคุยกันนะครับ เนื้อว่านนะครับในงานมือปั้นมือ ขนาดใหญ่อยู่นะดูดิมือผม ใหญ่อยู่ครับเนี่ย นี่ สองมือใหญ่อยู่นะครับ ไว้ห้อยในบ้านนี่คอเป็นเหลี่ยมแล้วก็ห้อยไว้ในบ้านเขาขายไว้ให้ผมผมเหมาบ้านมา